ก็สวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยก็รักทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถรายการดีๆที่มีการรีวิวการแต่ง สี่สี่สี่สอง ออฟโรดการจัดทรงเมกันทักนะจัดทรงเมกาเพื่อเป็นแนวทางนะเป็นตัวอย่างเป็น roadmap กับผู้ที่มีจิตใจชื่นชอบการตกแต่ง สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและการจัดทรงเมกานะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยเป็นยุทธศาสตร์ของการจัดแต่งนะตรงไหนผิดกฎหมายไม่ต้องไปทำตามมันนะครับคุณผู้ชมท่านพี่น้องประชาชนชาวไทยก็รักท่านนะครับตรงไหนดีๆตรงไหนช่วยเหลือสังคมได้ช่วยเหลือก็ฝากไว้กันนะเพราะฉะนั้นรายการนี้สร้างขึ้นมานะดูไว้คลายเครียดสำหรับท่านใดที่มีพ่อแม่ก็จูงมือพ่อแม่ก็มาดูจูงลูกจูงหลานมานั่งดูรายการของไอตินมันละกันนะปัดโท ก็สวัสดีครับผมสำหรับรายการน้าตินโชว์รถมาในเทปพิเศษเทปรีวิว part สามของพี่อาร์ตจิโกสารคามนะครับไอ้หนุ่มหน้าตาดีจากบอระบือนะครับผมกับรถสวยๆของพี่อาร์ตประจักษ์ชัยกับเจ้าฟอร์ดยักษ์ที่มาบอกตรงเลยนะครับผมนี่ก็รถถังดีๆนะครับกับความล้นความสวยสะใจความอบอิ่มหมดไปเท่าไหร่ทำที่ไหนเดี๋ยวน้าตินจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้เลยละกันนะครับ มาเริ่มกันที่เจ้าฟอร์ดสิบประตูลำนี้นะครับผมเป็นฟอร์ดระบบ สี่คูณสี่ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับผมหล่อสวยกับเครื่อง สองจุดแปด มาในนามปี สองพันสิบหก นะครับรถคันนี้นะครับมีความหล่อแต่มีการแปลงด้านหน้าจากกระจังตัว สองพันสิบหก ได้ทำการเปลี่ยนเป็นกระจัง Wide Tread เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับปีใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยทีเดียวนะครับและมีการตกแต่งสติกเกอร์แถบคาดสีดำให้เป็นโฉมใหม่รูปลักษณ์ใหม่กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นกันครับผมส่วนความสวยความหดอิ่มความลงตัว body balance มาเริ่มกันเลยครับผมด้านหน้าได้ทำการติดตั้งสกู๊ปบนฝากระโปรงนะครับในงานแรปเตอร์งานแท้ตัวนอกนะครับมาในลักษณะ คิ้วเป็นชั้นสลับพร้อมกับช่องเปิดโทโบนะครับผมหรือว่ารูระบายอากาศนะครับผมส่วนด้านข้างนะครับผมได้ทำการติดตั้งคิ้วโป่งล้อนะครับที่มาในระบบ เก้า นิ้วกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมมาในนามของทรงหมุดเน็บผิวเปลือกส้มทรงโค้งที่สอดรับกับเจ้าบอดี้ของตัวรถได้เป็นอย่างดีครับผมและอีกทั้งคิ้วตัวนี้ยังมีความยื่นออกจากตัวรถประมาณ สี่ นิ้วเลยนะครับผมช่วยเสริมสร้างและดูให้มีมิติโค้งรับกับเจ้าล้อที่ยื่นออกมาจากรถเช่นกันครับ และมาต่อกันที่ระบบจัดทรงนะครับผมรถคันนี้ได้มีการทำการยกด้านหน้าขึ้นเป็นสองด้านหลังสามนิ้วนะครับผมระบบนี้ก้อนโด่งแต่เน้นบรรทุกและจัดทรงรถที่ลงตัวกับความล่ำใหญ่ต้องจัดทรงนี้ถึงจะมีองศาเลี้ยวได้นะครับผมแน่นอนครับเมื่อมีการยกปีกก็ต้องตามมาเฟี้ยวจิกโกอาร์ตนะครับผมหรือเฮียอาร์ตของเราได้นำใช้ปีกนกเหล็กหนา งานต้นกล้านะครับผมงานน้ำดีงานไทยที่พี่ๆน้องๆหลายๆค่ายหลายๆท่านเลือกนำมาใช้นะครับเอามาดันด้านหน้าขึ้นไปในระบบสองนิ้วนะครับผมที่ไม่ได้มาตัวเปล่าครับสอดรับกับโช้คสวยๆโช้คหนาๆนะครับผมในงานฮอบบิทนะครับผมที่เอามาช่วยผนึกกำลังในการเด้งดึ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 งหนึบหนับนะครับผมตรงนี้เสริมสมรรถนะได้อย่างดีครับส่วนตัวช่วยในการยกนะครับเฮียอาร์ตได้เลือกใช้ spacer หนาหนึ่งนิ้วช่วยมาเพิ่มความหนาตัวรถยกด้านหน้าขึ้นเป็นสองนิ้วนะครับค่าหนึ่งนิ้วเท่ากับสองนิ้วครับตัดไปที่ด้านหลังครับได้เสริมก้อนรองเป็นก้อนรองปรับองศาหนา หนึ่งจุดห้า นิ้ว เป็นงานไทยนะครับผมเอามาเสริมด้านหลังให้โด่งขึ้นไปประมาณสามนิ้วโดยคะเนนะครับตรงนี้สวยงามลงตัวนะครับส่วนโช้คฮอบบิทใช้ทั้งหน้าและหลังเลยครับคุณพี่ และสิ่งสำคัญที่ไม่พูดไม่ได้นะครับเพิ่มความหล่อเหลาคมคายเอาการกันเลยทีเดียวนะครับที่เป็นอัตลักษณ์ชั้นดีในทรงเมกาขนาดคิมเบอร์รี่ยังมองแบบไม่ขาดสายเลยนะจ๊ะเฮียอาร์ตอันนี้คือล้ออีเกิลนะครับผมที่ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับมากับยางยาง M นะครับ เอ เอ็ม พี ยางไทยชั้นดีลายสวยตัวนี้เป็นระบบ เอ ที เอ นะครับผมหรือยาง เอ ที All Terrain นะครับนุ่มเงียบนะครับผมบอกสเปคกันเลยนะครับผมล้อชุดนี้นะครับเป็นล้อขนาด ยี่สิบสองคูณสิบสอง นะครับผมหล่อหนาล่ำบึกสูงโปร่งโล่งสบายนะครับผมมีขนาดความกว้าง สิบสอง นิ้วนะครับกับออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะครับผมและยางตัวนี้เป็นยางขนาด สามสิบห้า คูณด้วยขนาด สิบสองจุดห้า นะครับผมตรงนี้หล่อล่ำบึกนิ่มนุ่มเงียบเนียบทุกโค้งรับได้สบายนะครับผมแต่ทำไมล้นขนาดนี้เหรอครับผมนะอาร์ตมี secret ดีๆมาบอกนะครับได้ทำการรองก้อนรองอะแดปเตอร์หนาขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วไปสองตัวกันเลยนะครับคุณพี่เพิ่มให้ตัว body ล้นออกจากซุ้มล้อนะครับผมประมาณหกนิ้วเลยนะครับตรงนี้ยังมีความตัดรับกับซุ้มล้อที่น้าติน พูดไปข้างต้นนะครับจะลงตัวสวยงามคุณพี่ลองสังเกตดีๆนะครับและต่อจากนั้นนะครับด้านหลังของเฮียอาร์ตได้ทำการติดตั้งกันชนในระบบนิรภัยทรงโอบนะครับผมเป็นงาน jungle ที่ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับมาพร้อมกับพวงโอเมก้าสีแดงนะครับผมจำนวนสองดวงและที่สำคัญมาพร้อมกับชุดลากเรือหัวบอลนะครับผมชุดนี้สำคัญนะครับเพิ่มประโยชน์ในการลากจูงและก็ เอื้อเฟื้อต่อธุรกิจที่เฮียอาร์ตมีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถพ่วงรถซาเล้งนะครับเฮียอาร์ตจะมีธุรกิจเจ้าพ่อน้ำเต้าหู้เลยนะครับผมโซนรังสิตทักทายกันได้นะครับสองสาขากันเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้สวยงามและลงตัวนะครับมองตรงๆมองดีๆอันนี้ครับถังชัดเจนนะครับด้วยความสวยงามโดดเด่นอีกทั้งคันนี้ยังเป็นไอดอลที่น้าตินได้นำมาตกแต่งโทนสีขาวโทนเดียวกับรถน้าตินนะครับคุณพี่ดูสังเกตจากวงล้อนะครับเพิ่มกิมมิคในการตกแต่งสติกเกอร์ในงาน Nation Off Road นะครับผมลงไปสร้างความ เป็นอัตลักษณ์ของทรงเมกาอย่างชัดเจนเลยนะครับโดยรวมน้าตินให้สิบเต็มสิบกับรถของเฮียอาร์ตสารคามเลยครับผมและน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่อาร์ตมากๆนะครับผมที่มอบภาพสวยๆคลิปสวยๆให้ความอนุเคราะห์ทางรายการน้าตินโชว์รถทางช่องอัศรุตมณีรัตน์มาตลอดเวลานะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับที่เข้ามารับชมกดไลค์กด subscribe ให้กับรายการน้าตินโชว์รถทางช่องอัศวุฒิมณีรัตน์เจริญตานะครับผมน้าตินขอเชิญชวนพี่เพื่อนน้องนะครับผมทุกท่านร่วมเดินทางสู่โครงการ หนึ่งพัน subscribe กับรายการน้าตินโชว์รถนะครับน้าตินสัญญาว่าจะทำแต่คลิปดีๆนะครับผมสู่พี่ที่มีจิตใจชื่นชอบมีใจรักในการจัดแต่ง สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและการจัดส่งบริการนะครับผมเราจะร่วมสร้างไปด้วยกันนะครับผมกับรายการดีๆเช่นนี้นะครับ และน้าตินต้องขอทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีตังใช้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้จากลากันไปกับคลิปภาพรถสวยๆของพี่อาร์ตจิกโกมอรบือจิกโกแห่งเมืองสารคามพี่ชายใจดีของน้าตินนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ